ร้อยแก้วเชื่อว่าเรื่องความสูง เป็นสิ่งที่พ่อแม่ทุกคนให้ความสำคัญ รวมถึงตัวร้อยแก้วด้วย ร้อยแก้วอยากสูงขึ้นกว่านี้ และสูงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้ร้อยแก้วก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์ การเข้าคอร์สเพิ่มความสูงที่ HiCare ค่ะ ก่อนที่ร้อยแก้วจะเริ่มเข้าคอร์สร้อยแก้วไปเอ็กซเรย์ข้อมือและตรวจอายุกระดูกที่ HiCare สหคลินิกมาค่ะ คุณหมอที่ร้อยแก้วมาเจอวันนี้ชื่อคุณหมอจิตติวัฒน์ซึ่งแม่ได้นำชื่อนามสกุลคุณหมอ ไปเช็คในเว็บแพทยสภามาก่อนแล้ว ว่าเป็นคุณหมอด้านต่อมไร้ท่อ ซึ่งเป็นด้านที่เกี่ยวข้องกับการดูแลด้านความสูง ใครจะพบคุณหมอไม่ว่าด้านไหน สามารถเช็คตามลิงก์ที่ใส่ไว้ในแคปชั่นได้เลยค่ะ
คุณหมอจะนำข้อมูล น้ำหนักแรกเกิด
ความยาวแรกคลอดของร้อยแก้ว
ความสูงของป๊าป๊ากับแม่ มาวิเคราะห์ร่วมกับฟิล์มเอ็กซเรย์เพื่อจะดูว่าร้อยแก้วจะมีความสูงที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่ คุณหมอแนะนำว่านอกจากกรรมพันธุ์
และโภชนาการแล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยทำให้ร้อยแก้วสูงขึ้น ก็คือการออกกำลังกายที่ถูกต้อง
และนี่ก็คือวันแรกที่ร้อยแก้วมาเข้าคอร์สที่ HiCare ค่ะ มาถึงก็วัดความดัน ชั่งน้ำหนัก และก็วัดส่วนสูง จากนั้นนักกายภาพก็จะซักประวัติสุขภาพของร้อยแก้ว นอนกี่โมง มีความเครียดไหม และก็มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับร่างกายบ้างหรือเปล่า รวมถึงเช็คบุคลิกภาพของร้อยแก้วด้วย ซึ่งพอปล่อยให้ร้อยแก้วยืนสบายๆ ก็จะเห็นว่าไหล่ไม่เท่ากันค่ะ มีอาการไหล่ห่อคอยื่นนิดนึง ซึ่งพบได้ในเด็กยุคนี้ในหลายคนเลย เพราะอยู่กับมือถือแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์เยอะ แต่ว่าการกายภาพช่วยได้ค่ะ ก็ได้คำแนะนำเกี่ยวกับท่ากายภาพที่ถูกต้องมาด้วย ตอนนี้คือกำลังตรวจกระดูกสันหลังค่ะ เพราะว่าตรงดีไม่มีส่วนไหนคด นักกายภาพใจเย็นแล้วก็ตรวจละเอียดมาก แล้วข้อบกพร่องของร้อยแก้วที่เจออีกอย่างหนึ่งก็คือ hamstring ตึงมาก hamstring คือกล้ามเนื้อที่ช่วยรักษาสมดุลของร่างกาย นี่ขนาดร้อยแก้วชอบออกกำลังกายนะเนี่ย ยังยกไม่ได้ 90 องศาเลย อาจจะเป็นเพราะว่าร้อยแก้วยืดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายไม่ถูกต้อง และนี่คือการตรวจองค์ประกอบของร่างกาย ตรวจหาสัดส่วนมวลไขมัน กล้ามเนื้อ กระดูก และองค์ประกอบอื่นๆ แล้วก็มีการตรวจเท้าด้วยค่ะร้อยแก้วไม่มีความผิดปกติเรื่องเท้าแบน แต่พบว่าอุ้งเท้าสูงเล็กน้อย ซึ่งจะทำให้เวลาเดินมากๆ จะปวดขาได้ง่าย ซึ่งร้อยแก้วก็จะต้องปรับท่าเดินเพื่อแก้ไขด้วย พอเสร็จจากตรงนี้ก็ได้เวลาเข้าห้องออกกำลังกายกันแล้วค่ะ เริ่มต้นจากการวอร์มร่างกายก่อนค่ะ การเข้าคอร์สที่นี่จะมีพี่โค้ชนักวิทยาศาสตร์การกีฬาดูแลแบบตัวต่อตัว ลง detail แม้กระทั่งการหายใจขณะออกกำลังกาย อธิบายว่าการออกกำลังกายในแต่ละท่านั้น ส่งผลยังไงกับร่างกาย ซึ่งตลอดเวลาที่ออกกำลังกายร้อยแก้วรู้สึกว่าเราได้ใช้พลังงานไปเยอะมาก และเป็นการออกกำลังกายที่ได้ประโยชน์สูงสุดจริงๆ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ สนุกมากด้วย ทุกคนที่ออกกำลังกายอยู่ จะมีรูปแบบในการออกกำลังกายที่แตกต่างกัน เพราะ HiCare เขาจะออกแบบการออกกำลังกาย ให้เหมาะสมกับแต่ละคน อย่างที่ร้อยแก้วเล่าค่ะ ว่าแต่ละคนก็มีพื้นฐานมาแตกต่างกัน สถานที่ออกกำลังกายที่นี่ ก็สะอาดกว้างขวาง และร้อยแก้วก็เพิ่งจะรู้ว่า growth hormone ไม่ได้หลั่งเฉพาะตอนที่เราหลับนะคะ แต่จะมีมาตอนที่เราออกกำลังกายด้วย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายที่ถูกต้อง จึงสำคัญมากๆ และนี่ก็เป็นช่วงท้ายของการออกกำลังกายแล้วค่ะร้อยแก้วกำลังยืดกล้ามเนื้ออยู่ การ stretching กล้ามเนื้อหลังออกกำลังกาย จะเพิ่มความยืดหยุ่นและแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ จัดระเบียบกล้ามเนื้อ ทำให้ร่างกายสมดุลขึ้น กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดทำให้รู้สึกสดชื่นหลังจากออกกำลังกาย หลังจากออกกำลังกายเสร็จ โค้ชก็จะมา wrap up การออกกำลังกายวันนี้ให้ฟัง ที่เห็นร้อยแก้วเปลี่ยนชุด ก็เพื่อที่จะเตรียมพร้อม ไปทำกายภาพหลังออกกำลังกายค่ะ ชุดเก่าอาจจะเปื้อนเหงื่อและไม่สบายตัว ทาง HiCare จะมีชุดให้หนึ่งชุด ให้เรานำมาเปลี่ยนทุกครั้งเวลาที่เข้าคอร์ส นี่ค่ะ ยกขาได้สูงขึ้น นั่นแปลว่า hamstring เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว นอกจากนี้ก็จะมีอุปกรณ์ทำกายภาพด้วย อันนี้เดี๋ยวเครื่องจะช่วยยืดกล้ามเนื้อด้วยค่ะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ร้อยแก้วรู้สึกสบายมาก เครื่องจะค่อยๆยืดตัวเราร้อยแก้วรู้สึกเพลินจนหลับไปเลยค่ะ ยืดแล้วก็มากระตุ้นกล้ามเนื้อกันต่อ
โปรแกรมการออกกำลังกายที่นี่ได้ถูกออกแบบมาโดยศึกษาจากงานวิจัยต่างๆ เพื่อให้เด็กๆเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ร้อยแก้วขอเสริมอีกนิดนึงค่ะว่า โภชนาการมีส่วนสำคัญในการเพิ่มความสูง ที่นี่จะมีนักโภชนาการที่ให้คำแนะนำด้านการทานอาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัย และเหมาะสมกับแต่ละคน สามารถนัดปรึกษาได้ตลอดที่เข้าคอร์สเลยค่ะ